ย้ำอีกทีจับเด็กป่วนชุมนุมขยายผลเอาผิดผู้ปกครอง รูมีนะรายงานสถานการณ์ชุมนุมในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาจับกุมผู้ต้องหาทะลุแก๊สได้ สี่สิบสอง คน ส่วนใหญ่เป็นเด็กและเยาวชนสามารถยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ ยี่สิบเจ็ด คันรวมทั้งอาวุธปืน ระเบิดและอาวุธอื่นๆอีกจำนวนมาก การชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงเมื่อวานนี้ จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้ขว้างปาอาวุธที่เตรียมมาใส่เจ้าหน้าที่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปด นาย สำหรับการจับกุมผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นเด็กและเยาวชน หากพบว่าผู้ปกครองได้มีการส่งเสริมหรือไม่ดูแลบุตรหลานของตน ก็จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ส่วนรถจักรยานยนต์พนักงานสอบสวนจะร้องขอต่ออัยการให้ริบของกลางตกเป็นของแผ่นดิน หากถูกยืมรถนำมาใช้ร่วมชุมนุมทางพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกเจ้าของรถมาให้ปากคำหากพบว่ารู้เห็นในการ รบกระทำความผิดก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกัน สำหรับการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมช่วงเดือนกรกฎาคมมี เก้าสิบสอง คดีเข้าข่ายความผิด ห้าร้อยยี่สิบสาม คนจับกุมได้แล้ว สองร้อยหกสิบหก คน